สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เกิดประเด็นดราม่านะครับ เกี่ยวกับช่องผมนะครับ คือไอ้น้องเหนือสายซิ่งนะครับ มันแบบเออมันบอกสั่งให้ทุกคนมากด dislike ช่องผมได้ไหมครับ ทุกคนไม่ต้องทำตามสิ่งที่มันพูดนะ คือมันเชื่อใจไม่ได้ เออ ช่องผมยังมีคุณภาพมากกว่ามันเลย เออ คนคือให้ทุกคนไปกด dislike ช่องมันแต่ไม่ต้องกด dislike ช่องผมหรอก ช่องผมมีคุณภาพมากกว่ามันอ่ะ เออ คือนะคะทุกคนเราก็แบบเข้าใจกันนะว่าอืมงั้นเราก็ผลิตศึกนะคือห้ามกด dislike กันแล้วนะอ่ะถ้าเกิดยังไม่เชื่อฟังได้ไปกดให้ dislike นะอ่ะ งั้นตอนนี้นะครับทุกคนยังไม่ต้องกด dislike มันนะแล้วมันก็ยังไม่ต้องมากด dislike ผมนะ คือทุกคนไม่ต้องฟังสิ่งที่มันทำนะครับคืออืม ง่ายๆนะครับ คือ มันแบบ น้องแต่ใส่ที่มันทำเหมือนว่ามันเก่งอ่ะเออ แต่วันนี้นะครับเราจะให้โอกาสนะครับปฏิเสธมันนะครับคือ เราจะยังไม่ ทำอะไรมันนะ แล้วก็มันก็ห้ามกด dislike ให้เรานะแล้วทุกคนที่ฟังมันนะห้ามกด dislike ผมนะ คือง่ายๆนะครับโอ้โหถ้าเกิดมีใครกด dislike นี่คือผมจะไป dislike มันให้หมดเลยนะ อ่า คือวันนี้ไปดีสื่อกันก่อนนะโอเคนะครับไป